สวัสดีเหล่าแฟนบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกแล้วกับครอบครัวโกมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ แอท จี ดี สองห้า คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆ คุณภาพดีๆในทุกๆวัน ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับ ต้องฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องทางของผมไปด้วยกัน วันนี้ก็ยังคงคัดสรรมาให้กันเหมือนเดิม สาม คู่ ไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยนะครับ ฟารูนคอนสแตนตาเปิดบ้านพบเจอกับทางด้านของปิโตรูนโปเอติกนะครับ วันนี้ครับจะเป็นฟุตบอลนัดที่ แปด ฟารูนนะครับทำผลงานได้ดีกว่าตลอดนะครับ เวลาพบเจอกันมาเจ้าบ้านเนี่ยผลงานก็ค่อนข้างดีในช่วงนี้ โดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับถ้าวัดจากสถิติล่าสุด ส่วนทีมเยือนเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับจะแพ้ซะส่วนใหญ่ครับรวมถึงเรื่องเกมเยือนด้วย เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ไม่ต้องคิดมากนะครับถ้าดูจากฟอร์มดูจากสถิติ head to head เลือกมองเจ้าบ้านฟารูนได้เลยนะครับกระแสอาจดูเบาหน่อย แต่เชื่อว่าเก็บ สาม แต้มได้แน่นอน คู่ที่สองนะครับเลกาเนสจะพบเจอกับทางด้านของลาคอรุนยาสำหรับคู่นี้นะครับพบเจอกันมาเนี่ยก็เป็นฟุตบอลบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วนะครับเล่นบ้านใครคนนั้นก็ชนะนะครับผมเป็นบอลนัดที่ สาม แล้วกันสำหรับวันนี้ครับถ้าเทียบฟอร์มนะครับหรือปัจจุบันนี้นะครับก็มองว่าทีมเยือนนะครับจะดูดีกว่านะครับในช่วงเวลานี้เนาะชนะกับเสมอมาในเกมลีก สอง นัดที่ผ่านมานะครับเจ้าบ้านเนี่ยนะครับติดเสมอซะส่วนใหญ่เลยนะครับยังหาชัยชนะในลีกไม่ได้นะครับกระแสเนี่ยวันนี้ยกให้ทางด้านของเจ้าบ้านจริง แต่ถามว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างน่าสนใจหรือเปล่าสำหรับฟอร์มแบบนี้ ผมยังมองว่าไม่นะเพราะฉะนั้นครับไม่ต้องคิดมากครับวันนี้ให้เลือกมองทางด้านทีมเยือนอย่างลาคอรุนยาได้เลยครับผมเชื่อว่าบุกไปไม่แพ้อย่างแน่นอนและคู่สุดท้ายนะครับเราไปกันที่รายการบอลเช้าแล้วกันครับชาเปคูเอนเซ่พบเจอกับทางด้านของวิลาโนวานะครับสำหรับคู่นี้นะครับพบเจอกันมาเนี่ยเหมือนเป็นทรงบอลแพ้ทางนะครับเจ้าบ้านเนี่ยไม่เคยเอาชนะได้เลย ไม่เสมอก็แพ้นะครับแต่ถ้าวัดฟอร์มจากสถิติการเล่นที่ผ่านมาล่าสุดนะครับก็มองว่าเป็นเจ้าบ้านณตอนนี้นะครับที่ค่อนข้างดูดีกว่า โดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับสามนัดหลังที่ลงเล่นในบ้านเนี่ยเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดครับต่างจากทางด้านของวิลาโนวาทีมเยือนนะครับผลงานตอนนี้ออกทะเลติดแพ้ซะส่วนใหญ่รวมถึงเรื่องเกมเยือนด้วย เพราะฉะนั้นครับสำหรับคู่นี้ถ้าเกิดมองกระแสหรือฟอร์มเนี่ยไม่ต้องคิดมากดีกว่าเลือกเจ้าบ้านอย่างชาเปคูเอนเซ่ได้เลย แม้เจอกันมาเป็นบอลแพ้ทาง แต่ผมมองว่าวันนี้ไม่แพ้แล้วก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้ด้วย รอชมกันได้เลย สาม คู่นะครับที่ผมคัดสรรมาให้มีทางด้านของฟารูนคอนสแตนตาลาคอรุนยาและทางด้านของชาเปโคเอนเซ่นะครับถ้าเกิด สาม ทีมนี้ยังไม่มากพอนะครับสามารถอัด จี ดี สองห้าเข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมได้ครอบครัวกูมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับก่อนจะจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ